สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ อาการแม่แหม่มก็
สาวก็ต้องไปเรียน
ก็ดีอยู่แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะมันกระแผลยังเจ็บอยู่นะคะตอนนี้แม่แหม่มก็ให้น้องวันใหม่ ถูบ้านนะคะทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าพ่อบุ๋มก็ไปทำงานไปเกี่ยวข้าวแม่แหม่มก็อยู่บ้านคนเดียวนี้แม่ใหม่ก็ไปเรียนพิเศษเพิ่งกลับมา ก็มาช่วยแม่แหม่มนะคะ ถูบ้าน ผัดบดบ้านหุงข้าวนะคะ สอนหุงข้าว สอนถูบ้านนะคะ เมื่อกี้ไปจับไม้ถูบ้านแป๊บนึงก็เจ็บแป๊บมาอีกแล้วเจ็บมาอีกแล้ว หนูต้องหนูต้องทำหน้าที่แทนแม่นะทีนี้นะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ ต้องหัดทำล้างถ้วยล้างจานหุงข้าวทีนี้นะแล้วก็ถูบ้านกวาดบ้าน
ไม่ใช่ขายของด้วยเลยนะ
ถ้าแม่หายขายของก็ต้องช่วยแม่ขายของเพราะแม่ยกหนักไม่ได้แล้วทีนี้นะ แม่ยกหนักไม่ได้แล้วเอาถูมาใกล้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็มาซัก เดี๋ยวแม่แม่ปลดตัวนี้ให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขึ้น เอานี้ลงนี่ อ่าเอาไป ไปไปซักมา ซักแล้วก็ไปถูหน้าตู้หน้าห้องห้องเรานะ
เอาไว้ก็ห้องในห้อง
เออห้องเราแล้วก็ไป อ่าโยกโยกโยกเลย โอ้เจ็บ เฮ็ดหยังก็ลำบากพี่น้องเอ้ยจริงคิงก็ยาก หลงไปจับเห็ดแน่บางอย่างก็เจ็บซะแหละ นึกว่าเจ้าของที่เฮ็ดได้ เจ็บแผลแสบแผลมาเลยบัดนี้ เอาอันตัวนี้กลับขึ้นหลังก่อนสิ อ่าอาทำ เดินเหินกันลำบากมันสิตึงในหน้าท้อง มันจะเจ็บหน้าท้องอ่าให้น้องใหม่แล้วก็รับหน้าที่แทนแม่ปั่นอีกจะพึ่งจะพึ่งปั่นอีก ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนแล้วเอาอันของนี่ออกก่อนยกขึ้นแล้วเอาง่วงง่วงอันนี้ออกไปทางหลังก่อนลูก เออ อ่ะลูกอ่ะ แม่แหม่มก็นอนนี้ค่ะทั้งวันนะคะนอนนั่งนั่งเดินนอนนั่งเดินอยู่นี่ค่ะ
แล้วก็ดูสับ
อืมดูบ้างไม่ได้ดูบ้างแหละมัน ไม่อยากดูหรอกมันเจ็บมาไม่อยากดูอันตรงแห้งๆทำแห้งหน่อยสิทำอีก ให้มันแห้งแห้งลูกให้มันแห้งเออปั่นนี้ปั่นนานๆให้มันแห้ง อืม อืม เอองั้นแหละอย่างนั้นแหละเก่งมาก เก่งมาก อ่ะไป ไปถูหน้า เข้าไปถูในห้องก่อนก็ได้แล้วค่อย ออกมาถูหน้าห้องแล้วก็ เสร็จแล้วก็แล้วก็มาทีนี้มันแห้งแล้วก็เอาไม้มาขูดอีกรอบนึงนะ เผื่อไม่มีฝุ่น ติดอีก ตามดูน้องวันใหม่ถูบ้านนะคะทุกคน เออถู ภาพก็จะมืดๆนะเพราะห้องนั้นไม่มีไฟนะคะมืดๆหน่อยนะคะ ห้องเสื้อผ้านะคะ อ่ะครับเปิดประตูห้องเข้าประตูในห้องก่อน แล้วค่อยถอยออกมาตูข้างนอก เปิดไฟด้วย อ่าไปเข้าไปถู ในห้องเลย เริ่มต้นไปถูข้างในก่อน ถูข้างในก่อนเออ แม่แม่มาเพิ่งเข้ามานอนห้องนะคะเมื่อคืนนี้เพราะพ่อบุ๋มไม่อยู่พ่อบุ๋ม ไปทำงานไปเกี่ยวข้าวที่อื่นนะคะ อ่ะไปสูไปลูกไป ถอยหลังไปลูกถอยหลังไป
ห้องนี้มันจะแคบๆหน่อย
อืมแคบหน่อยทางนี้นะ
สิ่งที่มันกินที่ก็คือที่นอน
อืม
มันกินที่
งานที่นอนใหม่นะคะ มีแต่ของเล่นมีแต่ตุ๊กตา อ่ะถูไปลูกถูไป
วันที่แม่ไม่อยู่ใช่ไหมแม่แล้วแม่อ่ะแล้ว
อืม
วันนั้นเราเป็นไข้อ่ะเราต้องนอนแยกกันใช่ไหมนอนทั้งเนี้ยไม่เก็บกวาด
อืมอ่ะถูลูกถู
มันก็เลยจะรกๆหน่อย
รกเราต้องทำความสะอาดด้วยหนูเราต้องทำความสะอาดถูข้างๆที่นอนก็ถูเก็บปลั๊กไฟเข้าไป
แม่เข้ามาดูบางครั้ง
มาเก็บปลั๊กไฟเข้าไปก่อน ถูข้างที่นอนก่อนลูกอ่าเก็บขยับปลั๊กไฟเข้ามา ดึงดึงมาดึงมา ข้างที่นอนก็ถูด้วยนะ ในข้างที่นอนด้วย นี่หน้าหมีนู้ด้วยนี่ เอาสายไฟถอยหลังมา เอาสายไฟถอยหลังมาสิก็ได้
ทางเดินก็จะไม่มีที่จะเดินนั่นแหละ
ก็ถอยสายไฟออกมาขึ้นหลังสิ ถอยมาที่ทางถูแล้วนี่ อาทิตย์ถูเสร็จแล้วก็ถอยปลั๊กไฟออกมา ยังไม่ถูก็ถูทีนี้นะดึงออกมาแล้วก็ถู ถูให้เสร็จตรงนี้ถูตรงนี้ด้วยนี่เออตรงนั้นแหละถูเลย ถู ถูเข้าไปถึงพัดลมโน่นถึงพัดลมโน่น นั่นแหละ
เกินพัดลมทำอะไร
อืมหน้าพัดลมอีกหน้าพัดลมตรงนั้นน่ะช่องว่างหน้าพัดลมยังไม่ถูเลยนะ หน้าพัดลมตรงนั้นยังไม่ถูเออนั่นแหละเออ ตีนเปื้อนจะเพิ่งเหยียบที่นอนเด้อ ถูออกมาถูออกมาแล้วก็ปิดไฟในห้อง แม่ฉีดยายุงให้แล้ว
ไปเจอประตู
อ่าแล้วก็ปิดไฟนะ เราก็มาดูว่าน้องวันใหม่ถูสะอาดไหมคะ ก็ใครเน่จะหน่อยค่ะดีกว่า ดีกว่ามีผู้เฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย ปิดไฟด้วยนะแล้วก็ถูหน้าถูหน้าตู้แป้ง เสร็จแล้วก็มาซักนะ มาซักเอามาตาก ดู ดีกว่า บ่มีผู้เฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย เจ็บ ไปจับอัน
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
อืมตื่นเช้ามานุกก็กวาดบ้านถูบ้านให้แม่นะพรุ่งนี้นะ ก็หุงข้าว ให้แม่กิน ยกมงข้าวให้แม่แม่จะบอกวิธีเอาข้าวใส่เพราะว่าแม่ยกไม่ได้เมื่อกี้นั้นยกเมื่อกี้ก็เจ็บเลยไหมเนี่ย ยาหมกยกหมอหุงข้าวพี่น้องไอ้น้ำใส่ก็เจ็บละ กับห้ามไปดึกใหม่ถูเงื่อนน่ะเจ็บจำบ่เนี่ย เสร็จหรือยัง ว่าจะ ว่าจะไม่ยกก็เหมือนจะยกได้นะก็ใส่ว่าก็ใส่ข้าวไม่เยอะ เราไปดึกสวนใหม่ๆถูมือถูบ้านนี่นะสวนใหม่ๆถูบ้าน ก็ไป เราผ่าข้างครัวใช่ไหมผ่าข้างครัวแล้วทีมันก็ เราเป็นคนแรงข้างครัวด้วย อ่า มันเลยไม่ถนัดเอามามาบอก เอฟ ซี ก่อนหนูถูบ้านไปแล้วช่วยแม่ไปแล้วนะคะเนี่ย
มันถูกบ้านไปแล้วช่วยแม่ไปแล้วนะคะ
ต่อไปหนูก็จะทำเองไม่ให้แม่ทำใช่ไหม
ต่อไปหนูจะทำเองหนูไม่ให้แม่ทำแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ฝากคลิปนี้นะฝากคลิปนี้
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ